ค่ะวันนี้ใบบัวได้มาอยู่ใกล้พี่ดอกเหมยค่ะ วันนี้ใบบัวอยู่มุมในเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ซ้อมนะอันนี้เป็นซ้อมนะแสดง ซ้อมวันงานจริงวันที่เก้านะคะ ไปข้างบน อ่าไหนเด็กน้อยเจอพี่เหมยแล้วทำยังไง พี่เหมยจะแกล้งหนูเหรอ พี่เหมยจะแกล้งหนูเหรอคะ พี่เหมยจะแตะหนูไม่ได้นะมานี่มาเช็ดตาก่อนเช็ดตาก่อน พี่เหมยอย่าแกล้งน้องนะ วันนี้น้องอยู่ใกล้นะ อ่านี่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  ดูค่ะดูดู เอาแล้วอยู่ใกล้กันกับแม่เตยไม่ได้เลยดูค่ะ จะยุทธหัตถีกันซะแล้ว แม่เตยกับดอกเหมย แม่เนยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วจะเล่นรุ่นใหญ่แล้วแม่ พี่เหมยไม่มีกลัวใครนะ ดูนะคะแม่แม่ดูเอาใบบัวเป็นกรรมการแล้ว เอาอย่าทำแม่หนูนะ อย่าทำแม่เตยนะพี่เหมย ดู ดู ดูไปเป็นกรรมการก่อนเร็วๆว่าเฮ้ย วันนี้เขามีอะไรกันเนี่ยเสียงดังจังเลยเขาซ้อมลำลูกเขาซ้อม แม่หมูของเรายืนนิ่งเลยนะคะแม่หมูของเรายืนนิ่งเลย นะคะด้านหน้าก็จะเป็นพี่ขวัญเมืองนะคะแล้วก็ฝั่งนู้นนะคะพ่อพายหนุ่มเสกแล้วก็ พี่ใบบุญครับนะคะอยู่ด้านหน้าเลยนะคะ วันนี้เด็กอ้วนอยู่ข้างในนะคะ บอกพี่เหมยสิอย่าแกล้งแม่ใบเตยนะเขาห่วงเขาห่วงแม่เขาทุกทุกอย่างเลยค่ะสำหรับใบบัว นี่ นี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะที่ปรบมือด้วยนะคะ ขอบคุณด้วยนะคะ จริงๆแล้วนะคะวันงานนะคะประลัมพิธีเครื่องบวงสรวงไปบอกเด็กนักเรียนนะคุณครูบาพันธ์เดี๋ยวกำลังให้คนไปหาจับน้ำให้นะคะประลัมพิธีพิธีบวงสรวงอันศักดิ์สิทธิ์ของพิธีประกำช้างนะคะพิธีพิธีประกำวันนี้นะคะเป็นพิธีหลวงนะคะพราหมณ์นะคะจากหลวงนะคะ
ใบบัว เดเดเดไปแย่เขาอีกแล้วไปแย่เขาอีกแล้ว
มาทำพิธีกันนะให้กับช้างวันนั้นนะคะอยากขออะไรขอเลยนะคะพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นะคะที่จะอยู่ตรงนี้พราหมณ์หลวงจะมาทำพิธีประกำช้างให้นะคะที่นี่นะคะและส่วนช้างภูมิโชคนะคะเป็นส่วนช้างนะคะที่
ดูค่ะ ไปแย่เขาอีกแล้ว ไหน ใบบัว โอ้ยพี่ยังจับเขาไม่ได้โอ้ยอย่ามาจับหนูหนูไม่ชอบเลยพี่เหมยเนี่ย
เอ่อจะมาช่วยเหลือช้างเร่ร่อนนะคะแล้วก็ช่วยเหลือช้างมีพิจช้างพิการช้างตาบอดเดี๋ยวจะทยอยตามมาด้วยนะคะไปศูนย์พักพิงช้างเบื้องต้นแล้วก็ช่วยเหลือช้างเร่ร่อนไม่ให้ไปไหน
นี่ แม่ แม่อย่าแกล้งน้องนะพี่เหมยนะ อย่าแกล้งน้องนะ อย่าแกล้งน้องนะพี่เหมยนะ
นะคะ แล้วก็ช้างไทยหนึ่งเสกนะคะที่แนะนำให้ทราบนะคะ
ดูค่ะดูดู
อายุ ประมาณสามสิบเก้าปี
ไอตัวเล็กๆเนี่ยกลัวเขาที่ไหนเนี่ยฮะ
สามสิบห้าปีนะคะเป็นช้างที่ประกวดชนะเลิศงาสองปีซ้อนอันดับหนึ่งและเพิ่งผ่านการแสดงการโชว์ช้างยุทธหัตถีที่งานช้างที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
<laughs> กลัวเขาซะที่ไหนเนี่ยฮะ ลูกสาวแม่เนี่ยฮะ ไม่กลัวนะ นี่ บอกพี่เหมยเล่นกับน้องดีๆพี่เหม
นะคะคู่กับพายขวัญเมืองนะคะรถขยับนิดนึงก็ได้นะคะ
ย พี่เหมยต้องเล่นกับน้องดีๆนะ
รถขยับข้างหน้านิดนึงนะคะ
ดูจะขู่เขาอีก
คือฐานหลบรถล่มก็ได้นะคะนะคะพายขวัญเมืองนะคะพายขวัญเมืองเป็นลูกของพายหนุ่มเสก พายหนุ่มเสก
มีขู่เขาด้วยค่ะ
มีลูกชื่อพายจันสั้น
มีขู่ด้วยมีขู่ด้วย
ถ้าเราเข้าไปในยูทูบดูช่องจันสั้นขวัญเมืองหรือพายหนุ่มเสกนะคะ
ห่วงแม่ไม่ให้แม่เล่นกับพี่เหมย
นี่นะคะเป็นช้างดังในจังหวัดสุรินทร์นี่คือ
ห่วงแม่ไม่ให้แม่เล่นกับพี่เหมยนะ
ช้าง พี่
เอ
พายขวัญเมืองนะคะพายขวัญเมืองนะคะเป็นพี่น้องของพายจันสั้นซึ่งเป็นลูกของพาย
อ พี่เหมยต้องเล่นกับหนูเบาๆ แหม พี่เหมย
หนุ่มเสกมีลูกเยอะมากมายเลยนะคะและเป็นช้างที่เล่นหนังเรื่ององค์บากต้มยำกุ้งสำเร็จพระนเรศวรมหาราชนะคะนะคะมีคนมาขอซื้อช้างยกนี้นะคะสามสิบล้านเท่าไหร่ขายก็ไม่ขายนะคะช้างเรื่องนี้เรื่องจริงนะคะนี่เรื่องจริงนะคะ
พี่เหมยไม่ไม่เล่นกับน้องแบบนั้นนะลูกนะ พี่เหมยบอกอย่ามายุ่งฉันกำลังกินหญ้าอยู่ ความอลเวงเกิดขึ้นแล้วค่ะ ความอลเวงเกิดขึ้นแล้วค่ะ เอ๊ะพี่เหมยต้องเล่นกับแม่เตยนี่
แล้วก็ผ่านการแสดงนะคะหลายเรื่องนะคะการอันดับหนึ่งต้นๆของจังหวัดสุรินทร์เลยนะคะมาเดี๋ยวที่สวนช้างทวีโชคแล้วการแสดงสดของเราแล้วนะคะวันที่เก้าธันวานะคะก็จะมีแขกนะคะสำคัญสำคัญมามากมายเลยนะคะ
กรรมการ เอาใบบัวเป็นกรรมการให้พี่เหมยกับแม่ใบเตย อ่านะคะเป็นคลิปน่ารักน่ารัก
แล้วก็ช้างจะไม่ได้แต่งตัวแค่นี้นะคะช้างจะเดินไปไม่ได้มีแค่สี่เชือกมีห้าเชือกนะคะ
วันนี้ก็เป็นกิจกรรมนะคะซ้อมอ่าซ้อมนะคะซ้อมกิจกรรม
จะทำยุทธหัตถีนะคะวันนี้เราไม่ได้ทำนะคะเราขออุบไว้ก่อนนะคะ
อ่าที่จะเดินขบวนวันที่เก้านี้นะคะ
ช้างก็จะทำช้างกันช้างระหว่างช้างศึกกับช้างพ็ม่าแต่วันนั้นนะคะพายหนุ่มเสกพ่อใหญ่นะคะ
ก ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นคลิปสั้นๆนะคะแม่ๆค่ะ
ทุกครั้งแสดงทุกครั้งนะคะงาน
พามาชมเด็กๆกันค่ะนะคะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เด็กหญิงใบบัวใบเตยแฟมิลี่
งานที่ จังหวัดสุรินทร์นะคะที่ผ่านมานะคะงานช้างนะคะ พ่อใหญ่พายหนุ่มเสกรู้ไหมว่ารับบทอะไร
ให้ด้วยแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดียามเช้า
ไม่เคยรับบทบทเป็น
นะคะ
ช้างไทย